ปราณบุรี แค่ชื่อก็ทำให้ผมนึกถึงหาดทราย สายลม แสงแดด แต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มันคือที่ที่ผมได้เจอกับเรื่องประหลาดที่สุดในชีวิต เมื่อหลายปีก่อน ผมกับเพื่อนอีกสองคน ตัดสินใจไปเที่ยวปราณบุรีกัน แบบไม่ได้วางแผนอะไรมาก กะว่าจะไปพักผ่อน กินอาหารทะเล แล้วก็ถ่ายรูปเล่นตามประสาวัยรุ่น แต่คืนหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราพักกันในรีสอร์ทเล็กๆ ไม่ไกลจากชายหาดมากนัก คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัด ลมแทบไม่พัด อากาศอบอ้าวผิดปกติ หลังจากกินมื้อเย็นกันเสร็จ พวกเราก็นั่งเล่นไพ่กันที่ระเบียงห้องพัก เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะวะ ผมถามขึ้นมา เสียงอะไร ก็เสียงคลื่นไง หนึ่งในเพื่อนตอบกลับมา โดยไม่ละสายตาจากไพ่ในมือ ไม่ ไม่ใช่เสียงคลื่น มันเหมือนเสียงกลอง ผมพยายามตั้งใจฟังอีกครั้ง ดังมาจากทางชายหาด เพื่อนอีกคนเริ่มสนใจ จริงดิ หรือว่ามีงานอะไรแถวนี้ เราสามคนตัดสินใจเดินลงไปสำรวจที่ชายหาด แสงจันทร์ส่องสว่างพอให้มองเห็นเส้นทางได้รางๆ บรรยากาศเงียบสงัด วังเวง เสียงกลองที่ผมได้ยินเมื่อกี้ก็หายไปแล้ว เหลือแต่เสียงคลื่นซัดสาดฝั่งเบาๆ สงสัยหูฝาดไปเองมั้ง ผมพูดอย่างไม่ค่อยแน่ใจ แต่แล้วเมื่อเดินไปได้สักพัก เราก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆ มันคือซากปรักหักพังของอาคารเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นค่ายทหารร้าง เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ เพื่อนผมคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่รู้ดิ แต่ดูน่ากลัวชะมัด อีกคนเสริม ความอยากรู้อยากเห็นมันมากกว่าความกลัว เราตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ค่ายทหารร้างนั่นมากขึ้น อาคารหลายหลังพังทลายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงโครงสร้างที่ยังพอให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต กำแพงเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวและคราบตะไคร่น้ำ ทันใดนั้นเอง เสียงกลองก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังและชัดเจนกว่าเดิมมาก มันดังก้องกังวานอยู่ในความเงียบสงัดของค่ำคืน นั่นไง เสียงกลอง ผมอุทาน เราสามคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ เสียงกลองดังมาจากภายในค่ายทหารร้างนั่นเอง เอาไงดีวะ เข้าไปดูไหม เพื่อนคนหนึ่งถาม บ้าเหรอ ใครจะกล้าเข้าไปวะ อีกคนตอบกลับอย่างรวดเร็ว แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้ผมก้าวเข้าไปในค่ายทหารร้างแห่งนั้น ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องรู้ให้ได้ว่าเสียงกลองนั่นมาจากไหน รออยู่นี่นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเอง ผมบอกเพื่อนก่อนจะเดินเข้าไปในค่ายทหารร้างอย่างช้าๆ ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ เสียงกลองก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ผมเดินผ่านอาคารที่พังทลายไปทีละหลัง จนกระทั่งมาถึงอาคารหลังหนึ่งที่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมขนลุกซู่ ภายในห้องนั้นมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เขาแต่งกายด้วยชุดทหารโบราณกำลังตีกลองอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับมีเลือด ผมไม่เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนนัก เพราะแสงจันทร์ส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อย ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตู ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหน เสียงกลองยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ราวกับจะสะกดจิตให้ผมยืนอยู่ที่เดิม แล้วชายคนนั้นก็หยุดตีกลอง เขาค่อยๆหันหน้ามาทางผม ผมเห็นใบหน้าของเขา มันซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาของเขาเบิกโพลงจ้องมองมาที่ผมอย่างไม่วางตา ออกไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ออกไปจากที่นี่ ผมไม่รอช้า หันหลังวิ่งหนีออกมาจากค่ายทหารร้างอย่างสุดชีวิต ผมวิ่งกลับไปหาเพื่อนที่รออยู่ข้างนอก แล้วเล่าทุกอย่างที่ผมเห็นให้พวกเขาฟัง เราสามคนตัดสินใจกลับรีสอร์ททันที คืนนั้นเรานอนไม่หลับเลยสักคน เสียงกลองยังคงดังก้องอยู่ในหัวของผม วันรุ่งขึ้นเราเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ทตั้งแต่เช้า แล้วขับรถออกจากปราณบุรีโดยไม่คิดจะกลับไปอีก จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นในค่ายทหารร้างนั้นคืออะไร มันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอน หรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนั้น แต่ที่แน่ ๆ เสียงกลองปริศนาในคืนเงียบที่ปราณบุรี มันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่จนถึงทุกวันนี้